ครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องดีๆนะครับการให้เงินสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์นะครับไปดูคราวนี้เป็นทีของชมรมกีฬาจักรยานจังหวัดสงขลาและสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยนะครับก็มอบเงินให้กับโรงพยาบาล สิบหก แห่งด้วยกันนะครับคุณสุพิษพิทักษ์ธรรมประธานชมรมกีฬาจักรยานจังหวัดสงขลาและสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยก็นำเงินไปบริจาคผ่านให้กับ ยี่สิบหก แห่งนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับ สิบหก แห่งในจังหวัดสงขลาแห่งละ สี่หมื่นแปดร้อย บาทเพื่อสนับสนุนการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และชุดป้องกันการติดเชื้อ พี พี อี ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ครับ
ค่ะโดยประธานชมรมกีฬาจักรยานจังหวัดสงขลากล่าวนะคะว่าการมอบเงินบริจาคให้แก่ สิบหก โรงพยาบาลครั้งนี้เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้เสียสละดูแลรักษาผู้ป่วย ซึ่งทางชมรมและสมาคมเห็นนะคะว่าคนไทยนั้นควรร่วมมือร่วมใจซึ่งกันและกันเพื่อให้รอดพ้นวิกฤตในครั้งนี้ค่ะ
ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่สงขลานะครับมียอดสะสม สามสิบเจ็ด คนด้วยกันนะครับรักษาหายกลับบ้านไปแล้ว ยี่สิบสาม รายนะครับที่เหลืออีก สิบสี่ รายอยู่ในความดูแลของแพทย์โรงพยาบาลสนามหาดใหญ่ที่นาหม่อมครับ